เกิดมาแล้วต้องตายแน่นะคะ แต่ว่าระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่คงไม่ลืมค่ะ จะเอาอะไรไป ดีหรือชั่ว ไม่มีใครทำให้ได้เลยนะคะ ถ้าตายแล้วเนี่ยจะย้อนนึกถือว่าโอ้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เรามีบุญกุศลได้เข้าใจธรรมะมากน้อยแค่ไหน หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นใคร แต่ก็คือว่าให้เข้าใจจริงๆค่ะว่าเกิดมาเนี่ยชั่วคราวทุกขณะ และแต่ละขณะนั้นนะคะ เป็นเหตุที่จะติดตามไปเมื่อเป็นกุศลและอกุศล แค่นี้ก็พิจารณาได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วจะสะสมกุศลหรืออกุศล ถ้าจะสะสมกุศลก็ต้องมีความเข้าใจธรรมะด้วย เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีความเข้าใจธรรมะนะคะ ก็มีกุศลที่ไม่ทำให้ถึงการดับกิเลส ก็ยังคงเกิดตาย เกิดตาย เกิดตายชาติแล้วชาติเล่า เดี๋ยวเป็นนั่น เดี๋ยวเป็นนี่ เดี๋ยวเป็นโน่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่สิ้นสุดแล้วก็ชั่วคราว คือเป็นแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกเลย เป็นได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะเห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่านะคะ ถ้าไม่มีการตรัสรู้ไม่ทรงแสดงพระธรรมใครจะเข้าใจคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ ว่าเกิดมาแล้วต้องตายเนี่ย และจะจากโลกนี้ไปเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ดีจากไป หรือจะเป็นคนที่ชั่วจากไป พิจารณาไตร่ตรองได้นะคะ ว่าตายเย็นนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เช้าก็ได้ ไม่มีใครบอกได้ล่วงหน้าเลย